Check check one two one two check check Up cinema คีย์นี้ป่าวะ
ไม่ ไม่ใช่
ไม่รู้อะ
อ้าวเฮ้ย
Up cinema
เออ
ใช่เหรอ
Up cinema
สูงไป
น่าสูงไปสูงไป
โอ้ย
เอาดีๆครับเอาดีๆ
EFM FANDOM LIVE
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับผม
สวัสดีครับ
SM7B ครับ ไม่ชื่อไม่เฉย
ก็งงว่าโอ้เธอฉันอยู่มาตั้งนานแล้วฉันยังไม่เคยรู้เลย เฮ้ยฉันขาเก้าอี้สั่นแล้วเนี่ยทักทายแฟนคลับรุ่นใหม่
ขอเท้าความตอน EFM FANDOM ปีที่แล้วจำได้ไหมที่แจ็คกี้เขากินแรงเราเยอะมากเลยเขาไม่ค่อยตอบคำถามเลยอะพอใช่พอจำได้ไหมลาง
ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ครับผม
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ทไวไลท์อะอวยยศใหญ่เลยนะบอกว่าแจ็คกี้พูดเก่งขึ้นแล้ว
เออแต่ว่าน้องพูดเยอะขึ้นเยอะ
พูดเก่งขึ้นแล้ว
ถ้าเกิดเทียบกับตอนนั้นนะครับผม
ๆถ้าน้องจะพูดได้เยอะก็คือน้องต้องไม่ง่วง
แล้ววันนี้ง่วงไหมลูก
เป็นทุกวันเป็นทุกวัน เป็นทุกวัน
วันนี้ไม่ง่วงโอเครอเลย
ไม่ง่วง
แต่ปอเช่บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ เป็นทุกวัน
เป็นทุกวันครับไม่ว่าเป็นทุกวันครับไม่ว่าเป็นทุกวันครับไม่ว่าง่วงไม่ง่วงก็เป็น
เป็นทุกวันเป็นทุกวันเป็นทุกวัน
แล้วก็คำถามที่ทีมงานเตรียมมานะคะเป็นคำถามที่ดิฉันคิดว่า
อืม
มัน คิดว่าใครเท่ที่สุดในวงห้ามตอบว่าเป็นตัวเองขอให้เติร์ดตอบก่อน
โอ้ ผมครับ
เขาบอกให้ตอบตัวเอง
ก็เขาบอก
ไม่ได้อะ
พี่มีนี่ไงครับผมขอแท่งไฟได้ไหมฮะ
ไปลูกเอาไป
ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าสมมติว่าเติร์ดเป็นผู้หญิงอะเติร์ดมองเข้ามาเติร์ดจะจีบใคร
อืม
ผมนี่แหละครับ
อ้าวยังจะตอบตัวเองอีก ทำไมอะแล้วถ้าไม่ใช่ตัวเอง
ไม่ผมให้เกียรติคนที่ มีคำพูดติดปากแล้วกันปอร์เช่ฮะ
ผมว่าเราสามคนเราคนละแบบกัน
เออ แล้วถ้าปอเช่ต้องเลือก
ต้องเลือกเหรอครับ ไม่เลือกใครเลยครับ
โอ้ย
ไม่เลือกใครเลยอ่ะ
ใช่ใช่
แจ็คกี้ว่าใครเท่ที่สุดถ้าเป็นผู้หญิงจะเลือกจีบใครสองคนนี้
ตอบตัวเองชัวร์
ตบตัวเอง
กล้าไหม
น่าจะพี่ปอเช่ครับน่าจะพี่ปอเช่
ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นพี่ปอเช่
จังหวะ
เพราะว่าพี่ปอเช่มาสายเท่ครับ ใช่เขาจะมาแบบ
แจ็คกี้ใส่อะไร
ผม
สายศิลป์
สายเท่
กิจกรรมยามว่างของแต่ละคนเวลาสมมติพักเบรกระหว่างงานก็จะแตกต่างกันไป
อืม
ครับ
ใช่ครับ
กิจกรรมยามว่างของแจ็คกี้มีอะไรบ้างสมมุติว่าเป็นทำระหว่างทำงานต้องร
อ๋อระหว่างทำงาน
อไปอีกงานหนึ่ง
อ๋อมี หลับครับ
ครับ
วันนี้ผมหลับทั้งวันเลยฮะ
หรอ
ใช่วันนี้
ครับ
ก็ตอนนี้ก็เลยมีแรงพูดไง
คือวันนี้อากาศมันเย็นมากแล้วก็
เอาจากไหนมาเย็น
แบบหลับพักผ่อนจริงหรือว่าหนูเข้าสมาธิหรือหนูทำอะไร
หลับเลยฮะ
หลับ
หลับเลยเนาะไม่มีเข้าสมาธิไม่มีอะไรทั้งนั้น
ใช่ ไม่มีสมาธิอะไรทั้งนั้น
ก็คือสามารถ1 2 3ปุ๊บแล้วหลับได้เลยอย่างเงี้ยหรอ
คอหักเลยครับ
ได้ฮะหักเลย
เฮ้ยน่าอิจฉามากเกิดมามีบุญอะ
แล้วเติร์ดล่ะเวลาว่างๆระหว่างพักกองพักระหว่างงานทำอะไรบ้าง
น่าจะ
เล่นมือ
นั่ง
เล่น
เล่น
ถือ
มือถือครับเล่นมือถือใช่
มือถือเลื่อนไปเรื่อยๆ แบบเวลาแบบขึ้นรถอะไรเงี้ยก็จะหลับ
แบบแอร์เป่าหน้าเนาะ
ผมกับเติร์ดจะหลับไม่ได้เพราะว่าตื่นมาจะตาแดงครับผม
ใช่
โอเค
ใช่
ตอนนี้ก็คือแจ็คกี้เขาใส่คอนแทคเลนส์สีขาวอยู่นะคะ
<laughs> จริงๆแล้วตาแดง
ตื่น
ไม่แซวเล่น
ปอเช่ล่ะทำอะไรให้แจ็คกี้เล่าบ้าง
ไม่ใช่จะเป็นนั่งเงียบๆอยู่คนเดียว
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วแจ็คกี้รู้ไงเพราะว่าตัวเองอะหลับตลอด
หลับอยู่
เพราะว่าระหว่างผมทำงานเนี่ยระหว่างผมแบบถ่ายงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่โมเช่ก็แบบ เดินออกไปนั่งรอ
แล้วแต่เขา
ใช่ปะ
รักษาพลังงาน
เออรักษาพลังงานครับ
จำศีล
คล้ายๆครับ
เออ
อยากให้พี่เช่พูดถึงเรื่องเล็บครับ
ครับ
เล็บ
คือมันมี ที่งานโตตี้ครับผม พวกผมตอนนั้นกำลังจะขึ้น stage กันแล้วมีน้องวงพิกซี่แล้วก็เหมือนน้องมาเบลเดินผ่าน แล้วเล็บเขาว่าหลุด แล้วมาทิ่มขาผม
ทิ่มขาด้วยเหรอ
มันสะกิดขาครับ
เหมือนมันแบบปึ้งขึ้นมาแล้วมันก็แบบ หนึ่งใช่ไหม
เหมือนเขาน่าจะไหว้จี้กับเติมนะครับแล้วพอเขาสะบัดนิ้วออกมาแล้วนิ้วเล็บมันสะบัดมาโดนขาผม ผมก็เลยตรงกันแล้วมองแล้วแบบเล็บแบบ
เล็บยาว
ใหญ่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 มากเลย
เขาต่อมาแหละ
แล้วผมก็ไม่แตกใจมันตกเพราะมันหนักพอสมควรเลยครับผม แล้วผมก็มองแล้วผมก็เลยเล็บครับ
เล็บ
เล็บใครครับเล็บครับ
เล็บครับแล้วมาเบลทำไงอ่ะ
อีกคนนึงมาเอาแทนนะครับผม ที่อยู่วงแบมนะครับ
เอ้าทำไมส่งวงแบมไปรับแทนล่ะลูก
มางเหรอน้องมาง มีมุมมองของ inter fan ที่เขามอง character ของพวกคุณแล้วก็อธิบายได้แตกต่างกันไปนะคะอย่างเช่นเขาบอกว่าปอร์เช่เนี่ยคือราชาแห่งการเต้นอย่างแท้จริงคุณคิดเห็นอย่างไรกับคำกล่าวนี้คะคุณปอร์เช่
ไม่ขนาดนั้นครับผมว่าแต่ละคนเต้นก็มีทางของตัวเอง เพราะอาจจะชอบสไตล์การเต้นที่แบบที่ผมทำก็ได้แต่ไม่ได้แปลว่าผมเป็นราชาการเต้นครับ
อ่ะแล้วก็อีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเติร์ดเนี่ยเป็นคนที่หล่อเท่ในทุกวินาทีและทุกการเคลื่อนไหว
หุย
ขอบคุณครับ
น้องลองเคลื่อนไหวให้พี่ดูหน่อยได้ไหมว่ามันหล่อเท่ยังไงอ่ะ
ลองดิ
เคลื่อนไหวยังไง
ขอแบบ
เออ
แค่ขยับเข้าไปใกล้ไมค์แล้วบอกว่า SM7B
ยังอีกยังบอกชื่อรุ่นใหม่อยู่อีก
SM7B
เสียงเติร์ดหล่อนะเสียงเติร์ด
แต่นางมีความเท่จริงนะ
เขามีความเขามีเสน่ห์มาก เวลาเขายิ้มเวลาเขาเขินอะไรเงี้ยน่ารัก
นี่เขินอยู่ป่ะอุ้ยน่ารัก
แนนแกเหมือนป้าแก่ๆที่แซวหลาน
แจ็คกี้
ครับ
คุณคือตัวเองที่ชัดเจนที่สุดของคำความผล <laughs> เรียกว่า
ความหมายของผลของความพยายาม
ก็ จะพยายามพัฒนาให้ไปได้มากกว่านี้ครับ
อ่ะวันนี้เขาพูดเยอะขึ้นแล้วนะ
ค่ะเติร์ดคือว่ายสวยมาก
เขามีเสน่ห์
น้องแจ็คกี้นอนโชว์เลยลูกอย่าเลยนะคะให้
อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยค่ะทำไมไรค่ะ
แล้ววันนี้นะคะน้องสามคนมาอยู่ตรงนี้ก็คือเราอยากให้น้องแบบร้อง NOBODY สักหนึ่งท่อนได้ไหม
ปลดล็อก skin หูทองคำ
เป็นเกียรติเป็นสีแข่ง EFM FANDOM LIVE
เช็คเช็ค one two one two เช็คเช็ค
ได้ครับตรงนี้ได้ครับ
รุ่นอะไรนะชื่อรุ่นอะไรนะ
SB
SM
SM
คีย์นี้เปล่าวะ
ไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวเฮ้ย
I've seen them all
เออ
ใช่เหรอ
I've seen them all
สูงไป
I've seen them all. I've seen them all. Distant places, been through them all. From paradise to nowhere, but now, babe, you know, babe, ไม่มีที่ใดต้องการอีกแล้วเอง
From Monte Carlo sailing to Monaco ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน
อ๋อครับเขาบอกว่าหนึ่งท่อนไง
อ๋อลืม
นิดนึงจะทั้งเพลงเลยนะ ถ้าใครอยากฟังทั้งเพลงนะครับก็
ต้องเข้าไปดู
เข้าไปกดดูเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เลยกด subscribe ด้วยนะครับ
นี่นอกจากมาสาย TikToker แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะ
เขารู้จังหวะว่าแบบคนอยากฟังต่อปุ๊บไปฟังต่อเองนะ
เหมือนหนังเนี่ยที่แบบกำลังจะเข้าแบบไคลแม็กซ์แล้วก็ตัดโฆษณาอย่างเงี้ย
EFM FANDOM LIVE.